คะแนนลูกแข็งแรงไหมเออคนก็สบายใจขึ้นหลาย
สวัสดีค่ะพี่น้องพบกับแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ
ตัวเราแข็งแรง
ที่แรกเป็นเฮ็ดงานต้องขึ้นหลายแม่ว่าอยากเรา
คน ถ้าออกจากห้องกันผ่าตัดส่วนมากแล้วสิ ง่วงเงียอยู่เป็นมื้อพุ่นเด้
แม่นแต่ว่าคนเมายาบ่
แม่น
เออ
ได้เด้
แม่น
แม่น
อยากเราแบบว่าการแจกสอนยันยัง
เบอ เบอร์หยังเขาเอิ้นหยังก็เออเบอร์เบอร์
อืม
เบอร์ยา
เบอร์ยา
เออเบอร์ยา
ยาสลบอะแม่น
แต่ว่าเราเหมือนบ่เออคะแนนอยู่
เออ
บ่เห็นหน้าพี่บ้านนี่ไปซื่อดอกเราคือเลยบ่เออ
ฮะ บ่บัดลูกเราคือ
เออ
บ่แม่นเออธรรมดาจักว่าสีจักว่าหยังสีเด้อ
ลูกเออแล้วแม่ลูกเออเพื่อเราเบิดแล้วแม่
ไปหอดกันถามโทษถามกันอยู่บ่เช้าเนี่ย
บัดลูกบ่ป่วยเด้แต่ว่าเออบ่แม่
อยู่หอไหนเนาะสั่นไหนสั่น12กดลิฟต์ก็บ่เป็นแม่เอ้ย
<laughs> โอ
โอ้ย
ว้า
้ย
โอ้ย
ว่า
แต่เมียก็ยังขึ้นบ่ได้แม่เอ้ยเจ้าคิดฮอดเจ้าคิดเบิ่งผัวบัดทีนี้ของบ้านแหมแล้วเลย บักนั้นแฮงงานลาวคัก
ที่แรกบ้านอีนี่เป็นบาปบางนั้นเป็นบาปกลัวกัน
แม่นก็ยังว่าอั่นสิไปสั่งกาแฟไปยืนสีเด้ออยู่อั่นหน้าเคาน์เตอร์เขาเนาะจักสิสั่งว่าจั่งใดน่ะ
นี่
เหลือโตนมันให้
บ่เพิ่นไปหอดแล้วเดี๋ยวก็สิว่าข่อยนอนหลับ
เอานี่อันนี้คือเขาว่ากันเนาะ
ไปหอดอเมซอนว่าสิสั่งกาแฟ
เออ
ไปหอดแล้วสั่งบ่เป็นกลับมาปลุกข่อยไปสั่งกาแฟ
คือน่าจะซี้เนาะเอาอันนี้ครับจั่งซี้แหม
เห็นอยู่แต่บ่ฮู้ว่ามัน
ว่าซั่นมันมีเมนูอยู่อั่นทางหลังเอาอันนี้ครับก็ได้
เออนั่นแล้วเพิ่นว่าหยังบ่กล้าสั่งว่าอยากอายเขาก็เลยอยากเขามาคืนเพิ่นว่า
<laughs> บ่มีได้แฮบดอกกูว่า
สั่งให้อายเนี่ยก็เลยว่าไอก็บอกเขาว่าเอสเปรสโซ่เย็น
เออ
บัตรปกติเขาก็เสียให้ดอกบ่กล้าบอกเพิ่นว่า
เออ บ่ได้แฮบดอก
ถือเงินไปยังคือแม่แม่ ก็มันยังก็มาคืนมาปลุกข่อยไปสั่งกาแฟ แค่ในแต่เสือที่เป็นตัวมัน
มาค่ะพี่น้อง ข้าวเขา มากินข้าวด้วยกัน ซุปหม้อหน้าใหม่ ซุปหน้าใหม่ส้มผัก ป่น
เอาแม่ดมแล้วบอก
อ๋อ
โอ้ยเต็ม
นั่นแม่จัน นั่นน่ะ อืม
ใจเลยบอกเรื่องบอส
เขาสิถามฟังคำเดียว แม่เราขึ้นเสียงสูงม่วน บ่สบายฟังฮะ
ของเสียงลบเลย
แต่ว่าของเราเสียงไงเราเนี่ย เอาลงมาได้
ของเสียงสูงต้องใช้เสียงลบซอยกัน
ลูก ลูกแหลมเออ ผิดกันกับแค้น อาจารย์อาจารย์ผิดกันกับแค้นพี่น้อง อืม
บอกไฟก็บ่อยู่
มากินนั่นเป็นหยังตัวเองน่ะ
เออคนก็ว่า
ห่วย กินแล้วก็หนีเท่านั้นเด้
หลอดไฟบ่ทันเปลี่ยน โอ้เขาเลยกินกระจ้างอยู่ ต้องเป็นบาทกับของเด้อ
เดี๋ยวก็ปลูกเองพวกนั้นมันแก่เลย
นี่มึงรู้เรื่องอะไรเนี่ย ไปสวัสดีห่า
เดี๋ยวเราไปเก็บมันคันอ่ะ
มันฮ้อน
อืม มันจะมีมะปรางม่วง ยางอ่อมใช่เป็นอยู่
ไปซื้อกาแฟ
บ่ได้แตะน้ำ
อยากเข้ามาสัก
โอ้ยหลุดในคลิป ลงเลย
เออคือสาวเดี๋ยวบุ
ก็น้ำอาบน้ำ
แปลว่าบ่มาง่ายเด้เนาะ พี่แซม
แล้วกลับบ้านบ่แม่
บ่
นอน
นอนว่านอนรีสอร์ทว่าสิเรื่อง มันว่าไม่อยากนอนซ้ำบ่ายๆนอนเย็นๆจังมื้อเนี่ยพะนะมื้อพัก
เดี๋ยวพวกเขา
เออ กูจะสร้างดีเลย
แต่พวกเขาเลย ปักไว้
เจอแต่คนไม่มีไฟ อืม
ปักมันเป็น ปักตัดเลย
พวกเขากับพวกเขา
ผมบ่ลงเลย
อ๋อที่มันมีแนวอันฐานนั่น กันไฟหัว
เฮ้ยน้อง
มึงไปหยัง
มึงไทยกูหยังพี่นี่ เมียน้องมึง
มึงพูดไทยพูดหยัง
นี่
<laughs>
ล่ำได้บ่มัน
อืม
กินล่ำอยู่แต่บ่เต้น
ลำแต่ว่ามันเนี่ย
ล่ำอยู่แต่บ่เต้น เต้นเต้นแล้วถือแป้นตึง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 อยู่
เออมึงเฮ็ดดีๆไปหยังมึงก็ขึ้นกลับอีกเพราะว่าเอ็นนั่นแหม
วันนี้แล่นวันนี้
เอ็นมันพลิกเปลี่ยนน่ะ
วันนี้แล่นวันนี้
มันเป็นผลระยะยาวเด้อสิบอก อย่ามักง่ายเด้อ อย่าล้อเล่นกับร่างกายเด้อ
หมายหากมาโอกาส
เพราะว่ามันหลุดแล้วมันบ่เข้า
อืม
เจอหน้า
แล้วเราปวดมันยังเราบ่ได้ปวด
แล้วมันยิ่งเป็นกับเอ็นกับอันนี้ด้วยอ่ะมันหายยาก
เขาบ่เพียงว่าสิ พาไง
เออ เออ
เอาอีกแล้วเหรอ
เดี๋ยวเราไปซึม วันนี้หนูกินแล้วขึ้นไปนอนเราขึ้นมานอนน้องกดมากินน้องกด <laughs> อันนี้ผักปลูกเองนะ ซื้อเม็ดมาลองปลูกเบิ่ง
ผักอะไรก็ไม่นะ ผักอะไรอ่ะ
พอสกรีนโอ๊ก โอ้ได้ไงบ่เนาะมันเดี๋ยวพ่อเกินอยู่
นี่กี่ไร่
อ้าว ไม่ใช่เรื่องยังเนาะแต่ว่ามันเข้าเครื่องบ่ ก็ยังมันบ่เข้าเครื่อง หันทางพี่
ก็น้ำไปให้เขา
กินแต่ว่ากินน้ำนี่ล่ะ ไม่รู้สึกว่าเป็นไง เพราะมันร้อนร้อนซะเหลือเกิน ร้อนแฮง เอ้า โอ๊ยมันยังมากวน อุ้ยเพี่ยมันใหญ่มากทางพี่
เออกัดแล้ว
เอาอย่างงาม แค่หลดพอพัดลมมันเอา
นั่งถวยเรียบเลย
ต้องกินเขาทั้งขาหมด
โอ้
จือ
เนี่ยนั่งนี่ก็บังกล้องนี่เนี่ยยาย
มันไม่เข้าอยู่หลายบ้านยังไม่เพี่ย
บ่อันตราย
ต้อง
บ่ถือกันกับมันปานใดเด้
เอามาสั่น
เขาตั้งคุณกับตัวใหญ่
ผมบ่ถือกันกับมันปานใดเด้
เออที่แรกหนูก็ตั้งนี่ล่ะมันก็นั่งมาบังแต่ที่แรกเนาะ
แม่ลาอยู่หลังเวที
ไม่ให้อยู่เป็นยังไง ไม่ให้ศพ
แม่อยู่ไสน่ะ
โอ้ยว่ามันลืมหยังคอยว่าละตัว ลืมตักแกงเห็ดมานำ
อืมเอาไปเงี้ยล่ะ
อืม
ตั้ง
ตั้งค่ะคอยนี่แม่คอยอยากนะให้เราจับกินถ้วยนึง เบิดคือพ่อเฮ็ดแตะแก้วบักม่วง
อ่า
เห็ดขอน
เนี่ยมันไก่คือหยอดยาเส้น <laughs> หยอดยาเส้น <laughs> หยอดยาเส้นเป็นโรคไหม
ไป
มันบ่สมบูรณ์นะ
ก็จะว่ามันคือไปเก็บมาเฮ็ดอีหยังผักใบเลื่อยอีหยังก็เป็นว่า
หอมปี
บ้าเออผักใบเลื่อย <laughs> มันคือผักสลัด แต่ว่ามันหอมแต่เป็นแต่กินกับอัน ตำบักหุ่ง ว้าว
ฟ้ามือนี่สามซุปเลย
ลงแล้วโดดได้บ่หือ
สามซุปเลยตัวนี้ เหลือ
ซุปบักมี่ซุปบักเขือซุป
หน่อใหม่
ซุปเปอร์
เป้าเป็น ตอนไง
เออ ซุปบักเขือใส่เห็ดแซ่บอยู่ มาแม่โพด มาแม่ เอาละค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเฮ็ดเกี่ยวกับยาไลอีกนะคะไปแล้วจะพาไปเฮ็ดกับผู้ใดอีก น่าจะน้องเบนเนาะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ